สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึง เรื่องของนายชัยพล สำหรับวันนี้นั้น จำเลยต้องไปฟังคำพิพากษา คดีอาญาหมายเลขดำที่ออ่าง 972/2564 ในความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่น ให้กระทำการใด ไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกายและเสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของผู้อื่น หรือโดยใช้กำลังประทุษร้าย และทำร้ายร่างกายผู้อื่น กรณีที่นายชัยพลถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าว ชายของสำนักข่าวแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนหน้านั้นทางศาลท่านก็ได้มีการนัดวันที่ 17 กันยายน 2564 ในเวลา 9 นาฬิกา ข้อมูลในการนัดก็คือ นัดพร้อมสอบคำให้การ ส่วนวันนี้ทางศาลจังหวัดมุกดาหารก็ได้มีการนัด คือวันที่ 28 ตุลาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาให้นายชัยพลนั้นฟังคำพิพากษา เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โดยโซเชียลท่านนี้ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า 28 จันทร์ 2 อยู่คู่ราหู 8 ตามหลักโหราศาสตร์ ไม่ใช่จีน จีนชอบเลข 8 ถือว่ามีทุกข์แสนสาหัส เปรียบดังความมืดมิด ปิดทางสว่าง ใครเผชิญกับเลขคู่นี้ ที่คิดว่าดี อาจคาดไม่ถึง อุปสรรคยังไม่หมดแน่ แต่ที่มาถึงแล้ว คือวันนี้ วันที่ 28 การวิเคราะห์เลขศาสตร์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย อาจใช่หรือคาดเคลื่อน จะเป็นไปตามหลักที่มีสถิติค่อนข้างถูกมากกว่าผิด ลองพิสูจน์ ไม่รู้ว่าวันนี้ใครจะมากับไสยศาสตร์ เล่ห์กลมนต์คาถา หรือจะพกพาวัตถุมงคลใดๆติดตัวมาด้วยก็ตาม แต่มาประลองกับอิทธิฤทธิ์ของเลขศาสตร์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันหน่อย ผลของคดีทำร้ายนักข่าวจะเป็นอย่างไร รอรุ้นกันนะคะ แค่ช่วงเช้าคงรู้ผลแล้ว ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า กลัวคำว่าใต้โต๊ะจัง เพราะไอ้โพนเงินมันเยอะ แต่ขออย่าให้ทางศาลให้ความยุติธรรมกับผู้สูญเสียบ้าง สาธุสาธุ ยากแล้วค่ะ คดีนี้ไม่ใช่อยู่แค่ศาล ต้องส่งให้ภาค 4ตรวจสอบแล้วส่งกลับให้ศาลพิพากษา คดีนี้โจทก์ยอมความยอมไกล่เกลี่ยกับมันเท่านั้นถึงจะรอด แต่เขาไม่ยอมคุยกับมันเลย นั่นแสดงว่ามันมีทางเลือกเดียว คือต้องได้รับผลกรรมเท่านั้น ยินดีด้วยกับขอทานออนไลน์ค่ะ วันนี้พวกเราจะได้รับข่าวดีแน่นอน คดีนี้ไม่มีใครรับใต้โต๊ะ เพราะนักข่าวเขาเสียศักดิ์ศรี เขาต้องไม่ให้ใครจะล้มคดีได้ แค่สิ่งที่เห็นในการกระทำอย่างให้สัมภาษณ์พูดจากลางมาก ถ้าคดีนี้มันชนะ แสดงว่ามันแน่มาก รู้สึกว่าจะใหญ่คับฟ้าเนาะ แต่กรรมและบุญจะหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หลวงโลก คงถึงเวลาต้องชดใช้กรรมที่ทำมา จะหมดบุญแล้วมึง โทษจำคุก1 เดือน รอลงอาญาปรับ 5,000 บาท โลดแล่นไปก่อน ยอมรับในคำพิพากษาของศาล ถ้ายอมเสียศักดิ์ก็ยอมเสียทีวี1ช่องค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าช่อง 34 ไง อยากบอกแค่ว่าตื่นเต้นจะถึงพรุ่งนี้ 28 แล้วนำร่องคดีแรกศาลจะพิพากษาอย่างไร จะยอมรับทุกกรณี แต่มีเซนส์ของตัวเองนิดหนึ่ง รอลุ้น คุกคุกค่ะ หมู่หรือจ่าพรุ่งนี้รู้เรื่อง รอลุ้นค่ะ ทั้งจำทั้งปรับมีแน่นอน เพราะจำเลยปฏิเสธมาตลอด และโจทยืนยันไม่ไกลเกลี่ย รอฟังคำสั่งศาล รอลุ้นมีอะไรคืบหน้าก็ส่งข่าวบอกด้วยนะคะ ถ้านายมันบอกไม่น่าเป็นห่วง FC สบายใจได้ รับสารภาพแล้ว โทษแค่ปรับเท่านั้น ก็รอดู แม้โทษจำคุกวันนี้ จะรอลงอาญา แต่ก็มีผลต่อคดีอื่นๆ เพราะจากคดีนี้ถือว่าจำเลยเคยกระทำความผิดครั้งแรกแล้ว และเคยถูกพิพากษาให้จำคุกแล้ว การจะรอลงอาญาในคดีอื่นๆ ก็จะยากขึ้น ลุ้นคดีอื่นกันไปต่อนะคะ ถ้าใจยังสู้